สวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาอยู่ที่ช่องฟ้าเจริญยางยนต์อีกแล้วนะฮะวันนี้เนื้อหาสาระนะครับผมกับรถรุ่นฮิตที่สุดตอนนี้นะฮะบอกเลยว่ารถตอนนี้กระแสรถป้ายแดงนะครับกับรถ PPV นะครับที่กำลังออกสู่ท้องตลาดมาเป็นอันดับหนึ่งที่เห็นกันทุกวันจริงๆครับหนีไปยี่ห้อไหนไม่ได้เลยครับต้องเป็น Isuzu Mu X 2025 นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโฉม RS ไม่ว่าจะเป็นโฉม Elegant ไม่ว่าจะเป็นโฉม Active โอ้โหหรือไม่ก็ Ultimate นะฮะเรามีให้ทำกันแบบจุใจกันจริงๆนะครับวันนี้นะฮะเราก็จะมาได้แบบรีวิวจ๋านะครับกับรถแต่ละคันนะครับแต่ว่าเราจะพูดแบบแนวรวมๆกันนะครับว่ารถ Isuzu Mu X เนี่ยนิยมใส่ล้ออะไรกัน แต่งช่วงล่างแบบไหนกันสินค้าตัวไหนเป็นที่นิยมเป็นจำนวนมากแพร่หลายที่สุดโอ้โหฮะล้อมีแต่งมากมายหลายแนวทางนะครับรถแต่งมากมายหลายแนวทางแล้วแต่คอนเซ็ปต์ของลูกค้าของแต่ละคนนะครับไม่มีสิ่งใดถูกไม่มีสิ่งไหนผิดมันอยู่ที่ความชอบล้วนๆนะครับวันนี้เรามาเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังจะมองหารถครอบครัวนะครับขับสบายๆสักหนึ่งคันนะครับก็มี Mu X นะครับเป็นรุ่นที่แนะนำให้อีกรุ่นนะครับกับการพัฒนานะครับในตัวของ generation รถเองนะครับรูปทรงภายนอกนะครับหรือจะเป็นระบบนะครับช่วยขับขี่นะครับระบบความปลอดภัยที่ให้มาอย่างจุใจนะครับกับการพัฒนาของทาง Isuzu เขานะครับวันนี้นะฮะเราไม่ได้มารีวิวเรื่องรถนะครับแต่เรามารีวิวนะครับเรื่องอุปกรณ์ติดตั้งเสริมความหล่อกันนะครับที่บอกว่าอะไรนิยมอะไรใครเลือกใช้กันมากที่สุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่ลูกค้าเปลี่ยนกันเยอะที่สุดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับก็คือล้อกับยางนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดๆก็ตามนะครับที่ออกมานะครับคนที่ชอบแต่งรถจะมองเป็นอันดับหนึ่งตลอดว่าการเปลี่ยนล้อคือการตกแต่งที่นิยมมากที่สุดครับส่วนล้อนะฮะที่ทางร้านนะครับได้รับความนิยมติดตั้งและลูกค้าสนใจสอบถามและมาติดตั้งกันแบบ ไม่ขาดเว้นแต่ละวัน นี่มีขายทุกวันนะ ที่ไหนไม่มีเราก็มีอยู่แล้วนี่นะกับล้อแบรนด์เวกวิวนะครับเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆจริงกับยุคนี้พศนี้นะฮะหรือที่ผ่านมาย้อนกลับไปสัก 3-4 ปีที่แล้วนะฮะเป็นที่นิยมแพร่หลายมากกับล้อระบบ flow forming 100% ภายใต้แบรนด์เวกวิวทำไมถึงเป็นที่นิยมนะต้องบอกนั้นก่อนว่าทำไมถึงเป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าล้อเขามีคุณภาพล้อเป็นการการันตีจากโรงงานผู้ผลิตที่เป็นโรงงานส่งออกระดับโลกต้องบอกแบบนั้นระดับโลกนะครับเป็นเบอร์ต้นๆเลยทีเดียวนะครับแล้วล้อสินค้าเขาผ่าน QC มาตรฐานนะครับมีการรับประกันที่ดีนะครับรับประกันโครงสร้างเนี่ย10 ปีเลยทีเดียวนะครับตัวสีของล้อฉ่ำๆเงาๆนะครับก็รับประกันตัวสีอีก1 ปีเพราะฉะนั้นลูกค้าผู้บริโภคมั่นใจได้ร้านอย่างเราขายเราก็มั่นใจได้ครับเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้แบบโอ้โหอิงมากนะครับเพราะว่าคิดว่าล้อเหมือนล้อแต่การพัฒนาของการผลิตนะครับบอกเลยว่าล้อที่มีคุณภาพต่างกับล้อธรรมดาอย่างสิ้นเชิงนะครับถ้าใครได้จับล้อทุกวันได้ลูบคลำได้เห็นจะเห็นถึงความแตกต่างว่า ทำไมล้อลายเดียวกัน อีกตัวหนึ่งทำไมถูกอีกตัวหนึ่งทำไมราคาสูงทุกอย่างมีคำตอบในตัวของมันเองเราต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับ บางคนก็ชอบราคาไม่แรงก็เลือกได้นะครับไม่ผิดนะครับแต่ว่าเราต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานั่นเองนะครับการเลือกใช้งานนะครับดูการใช้งานเป็นหลักนะครับว่าจะเลือกสินค้าประเภทใดถึงจะเหมาะสมกับเรานะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีคำตอบในตัวมันเองอย่าใช้งานผิดประเภทเท่านั้นพอรับรองคุณจะปลอดภัยอ้าวกันมาซะนานเลยนะฮะก็สรุปง่ายๆเลยเราบอกว่ารถ Isuzu Mu X ตอนนี้เป็นรถ PPV ที่ขายดีออกมากันเยอะมากมายนะครับบางคนยังสงสัยอยู่นะครับว่าเอ๊ะเป็นกังวลอยู่ใส่ล้ออะไรแล้วสวยใส่ยางอะไรแล้วหล่อทำยังไงดีวันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ดูหลายๆลายนะครับแต่ภายใต้เรามาให้ดูเนี่ยคือล้อยอดนิยมจริงและล้อคุณภาพจริงๆเป็นแบรนด์เวกวิวนะครับไม่ว่าจะเป็น VF04 นี่เราขึ้นให้ดูกันนะฮะ VF08 นะครับนี่แหละครับแล้วก็ VF032 นี่แล้วก็พระเอกอีกหนึ่งลายนะครับ VFX 01 โอ้โหเนี่ยบอกเลยเป็นที่นิยมมากๆนะครับสำหรับ Isuzu Mu X ที่ใส่ในตัวเวอร์ชั่น 2025 ตัวนี้นะครับแล้วมีอีกหนึ่งลายเดี๋ยวเราพาไปดูกันตัวนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะฮะเรามาดูยางกันนะครับยางเนี่ยบอกเลยว่ามีมากมายหลายยี่ห้อก็จริงครับแต่ใส่แล้วเข้ากับรถรุ่นนี้มีไม่กี่ยี่ห้อครับที่เราทำออกตลาดออกไปนะครับอันแรกเลยก็จะเป็นยางโตโยต้านะครับโตโยต้าจะแบ่งเป็น2 step นะครับคือเป็นยางสายลุยนะครับกับยาง สายเรียบสายสปอร์ตนะครับ สายลุยก็จะมี2 pattern คือ Toyota Open Country RT นะครับ ตัวนี้ก็เป็นดอกใหญ่หน่อยนะครับ วิ่งก็จะมีเสียงนิดนึง ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ชอบแบบมีเสียงดังนะครับ ก็หลบมาใช้เป็นตัว AT3 ตัวหนังสือขาวตัวใหม่เวอร์ชัน2024 นะครับยางนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่านิยมมากๆครับในกลุ่มรถของ Isuzu Mu X นะครับ แล้วก็สายสปอร์ตอีกหนึ่งตัวก็โตโยเหมือนกันนะครับ คือโตโย ST3 ตัวนี้ออกแนวซิ่งสปอร์ตขับเร็วดีนะครับเฉียบคมรีดน้ำดีตัวนี้แนะนำนะครับ แล้วยางอีกหนึ่งแบรนด์ที่นิยมใส่ก็จะเป็น Pirelli AT พัทโอ้โหฮะทรงหล่อทรงสปอร์ตทรงลุยนะครับสำหรับยางที่เกริ่นมานี้ได้หมดนะครับ เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่จะเลือกยางใส่ล้อนะครับ แล้วก็ ชุดช่วงล่างที่นิยมนะครับใส่กันเลยก็คือของ Profender นั่นเองนะครับ Profender เนี่ยจะเป็นสเต็ปจัดทรงโหลดได้ครับโดยไม่เสียค่า friction นี่คือค่าอะไร friction คือความนุ่มนวลแหละไม่กระด้างไม่กระเด้งไม่กระดอนนะครับ เพิ่มโหลดการโหลดจัดทรงได้นะครับ ในชุดของ Profender เนี่ยก็จะเป็นชุดของ Queen Series นะครับ หลัง Piggyback นะครับ แล้วก็เป็นเซตสปริงไม่ว่าจะเป็นโหลด standard เราสามารถจัดได้นะครับ ไม่ต้องกลัวขอให้บอกว่าอยากได้สเปคอะไร อันนี้คือชุดนิยมนะครับ เราพูดก่อนนะครับ หรือว่าใครจะใส่ตัวอื่นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ก็มีให้เลือกมากมาย แต่วันนี้เราเอาคอนเทนต์ที่ว่าอะไรนิยมใส่กับรถ Isuzu Mu X นั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ เรามีตัวอย่างในแบบ แล้วก็มีล้อตัวใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งลายนะครับ ที่จะนำเสนอนอกเหนือจากที่พูดไปเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเราถอยไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตนิยมเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ใช้รถ Isuzu Mu X นะครับนี่นะฮะเป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นล้อแนวก้านวายนะครับ ของแบรนด์ Wake Wheel นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่า Wake Wheel VF 013.2 นะครับ หรือว่าเป็น 013 เวอร์ชัน2 นั่นเองนะฮะ เป็นล้อสเปคใหม่ตัวนี้นะฮะเป็นสเปคไม่เหมือนกับสเปคที่เราใส่กันมานะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคล่าสุดคือขอบ 20 กว้าง 9.5 นะครับ ออฟเซ็ตบวก 22 นะฮะ คำนวณแล้วนะครับ ความล้นความยื่นจะเท่าเดิมนะครับ จะเท่ากับ 9 นิ้ว สเปคบวก 15 นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของล้อล้นนะครับกับ ชุดแต่งชุดนี้นะครับ ยางตัวนี้อย่างที่บอกนะฮะเป็นตัว สินค้าแนวลุยๆนะฮะแนวบุกเบิก แนวสมบุกสมบันนี่นะฮะเป็นยาง Toyota Open Country AT3 นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นดอกลุยก็จริงนะฮะแต่ว่าเสียงไม่ดังนะครับ ขับนุ่มสบายเพราะว่าโครงสร้างยางเขาเป็นโครงสร้างยางผ้าใบ4ชั้นนะครับ แล้วก็โฉบเฉี่ยวด้วยสไตล์ของแก้มยางที่เป็นตัวหนังสือขาวนะครับ เพราะว่าเทรนด์ของล้อสไตล์นี้ฮะตอนนี้ที่นิยมสุดก็คือสีดำนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นดำด้านนะครับ black flat หรือว่าจะเป็นสี black ดำเงาแบบนี้นะครับ แบบเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้ คือถ้าเกิดว่าเราเลือกยางนะครับที่มีลักษณะแบบ มีดอกหน่อยนะครับมีสไตล์โหดๆหน่อยมันก็จะคุมกับล้อ เรียกว่าเข้ากันนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเลือกล้อเลือกยางนะครับถ้ามันสัมพันธ์กันจะดูรถคุณหล่อขึ้นมีสไตล์มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกสินค้าเป็นสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นนะครับคือคุณภาพต้องมานะครับสำหรับการรับประกันที่ดีของสินค้าล้อเวกรับประกันดีนะครับส่วนยางโตโยต้าตัวนี้นะครับรับประกันบาดบวมแตกตามให้60 วันนะครับรับประกันโครงสร้างให้2 ปีนะครับศึกษารายละเอียดนะครับเราจะมีรายละเอียดให้ลูกค้าได้ศึกษาก่อนติดตั้งนะครับส่วนชุดฮิตเนี่ยที่ผมบอกก็คือตัวนี้นะครับเป็นชุด Profender ทำไมถึงเป็นชุดยอดฮิตนะครับเพราะว่าชุด Profender ตัวนี้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับกับ step การใช้งานของรุ่นนี้นะที่บอกว่าเหมาะสมกับการใช้งานเป็นยังไงครับสำหรับเจ้าโช้ค Profender ชุดนี้นะทำไมถึงเหมาะเหม็งทำไมถึงเป็นที่นิยมใช้นะมาดูกันนะครับ เซตนี้นะบอกเลยว่านะครับสำหรับคนที่ชอบจัดทรงนะฮะโหลดลงมาหน่อยบอกเลยฮะการโหลดนะฮะไม่ใช่เป็นการตกแต่งนะครับเป็นการปรับนะครับรถให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับบางคน ขึ้นลงยากนะต้องบอกแบบนั้นนะครับที่บ้านมีผู้ใหญ่ดีกว่าแบบนี้นะฮะขึ้นรถลงยากรถมันสูงฮะโหลดลงมาสัก2 นิ้วขึ้นง่ายใช้งานดีนะครับแต่ว่าถ้าเราโหลดเป็นวิธีนะครับรถก็ขับไม่ดีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ Profender ทำมาตอบโจทย์นะฮะกับ step แบบนี้นะฮะโช้คนะครับบอกเลยว่าโช้คมาทั้งสปริงแบบนี้นะครับตัวนี้คุยกันมาเยอะแล้วนะว่าสามารถปรับได้นะฮะแข็งอ่อนได้16ระดับนะครับโดยปรับตัวนี้นะครับบางคนยังไม่ทราบดูกันต่อนะครับตัวนี้สามารถปรับได้16ระดับนะครับ มาในพร้อมสปริงแต่บอกว่าข้อดียังไงตัวนี้ส่วนสูงของรถนะครับจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับค่า K สปริงนะครับ บอกเลยนะครับเราไม่ได้ไปยุ่งกับสปริงเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยจะใส่ไขขึ้นไขลงนะครับสปริงมีค่าผิดเพี้ยนของ K สปริงนั่นเองนะครับทำให้รถกระด้างขึ้นทำให้รถย้วยขึ้นก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้แต่ตรงนี้ได้แก้ปัญหามาแล้วนะครับใช้การสไลด์กระบอกตัวนี้นะครับเป็นการทำให้รถสูงหรือเตี้ยลงโดยไม่ยุ่งกับชุดคอยสปริงตัวนี้นะครับถ้าอยากให้เตี้ยทำให้สั้นลงถ้าอยากให้สูงขึ้นทำให้ยาวขึ้นโดยสไลด์ตัวนี้ขึ้นลงได้นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะว่าอุปกรณ์ที่เราเลือกได้ถูกต้องนะครับรถคุณจะขับดีนั่นเองนะฮะส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเต็ปแบบนี้นะฮะ ด้านหลังเนี่ย Profender มีให้เลือกหลายระยะนะครับต้องบอกก่อนเพราะหลังเนี่ย ค่า fix อยู่ที่ความยาวนะครับเราไม่สามารถนะครับ standard กับโหลดมาใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับความยาวของช่วงโช้คไม่ได้กันเพราะฉะนั้น เราเลือกต้องเลือกให้ถูกนะครับบางคนเอา standard มาใส่กับโหลดนั่งไปแล้วก็ยันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกของเลือกอะไรเราต้องดูสเปคให้ถูกต้องอย่างตัวนี้เราจัดทรงนะครับอยู่ที่2นิ้วนะครับกับรถนะครับเราก็เลือกเป็นระยะโหลดเนี่ยเขาจะมีบอกนะครับด้านข้างนะครับสามารถปรับได้อีก8ระดับนะตัวนี้นะครับเป็นโช้ค piggyback นั่นเองนะครับ มีให้เลือกหลายแบบต้องบอกนะมีเลือกหลายแบบก็คือระยะโหลดระยะ standard ระยะยกกับโลกโช้ครูปทรงแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใช้งานนะครับเลือกให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ มีให้เลือกหลายอย่างแล้วเห็นไหมการใช้งานก็เลยครอบคลุมนะครับส่วนสปริงนะครับชุดด้านหลังเนี่ยเป็นสปริงแบบ progressive นะแบบนี้มี2 step ให้เราเลือกในอันเดียวกันนะคือระยะโหลดก็คือใช้สปริงระยะโหลดแต่ว่าถามว่าการโหลดเนี่ยเลือกได้2ฟังก์ชันก็คือในตัวเดียวกันเนี่ยเลือกเป็น 1.5 ก็ได้เลือกเป็น2นิ้วก็ได้นะครับถ้าใส่แบบนี้เลยนะครับเป็น2นิ้วเต็มนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ 1.5 เนี่ยเราจะมีชุดอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ control อยู่นะครับนี่ใส่เข้าไปนะครับก็ได้ระยะโหลดที่ 1.5 นะครับบางคน ไม่ชอบเอาลงเยอะนะครับอยากได้ทรงให้ 1.5 ก็ทำได้ในตัวเดียวกันโช้คก็ปรับได้ในระยะของเขานั่นเองนะฮะ ครอบคลุมนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ ส่วน ตัว ปีกนกนะครับตัวนี้ สำหรับรถรุ่นนี้บอกเลยว่าจำเป็นมากๆกับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ทาง Profender ออกแบบมานะครับเพื่อ แก้มุมล้อนั่นเองนะครับเพราะว่ารถ Mu X Isuzu เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางกระบะ D-Max ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่น Mu X ด้วยนะฮะโหลดลงแล้วล้อจะแบะทันทีครับเพราะว่ารถเขาเดิมๆมายังยางยังกินในด้วยเลยนะฮะแต่ตัวเนี้ยเวลาโหลดมาแล้วยิ่งทำให้กินในมากขึ้นเราก็เลยต้องมีอุปกรณ์นี้บังคับใส่นะครับแต่สำหรับคนที่งบประมาณจำกัดนะครับเราไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับเราจะมีอุปกรณ์ที่ใส่กับปีกนกเดิมได้นั่นเองนะครับ ราคาถูกกว่า แต่ว่าความสวยงามจะสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกได้ตามงบประมาณนะครับส่วน อีกตัวหนึ่งนะฮะอุปกรณ์ที่เราใช้กันนะครับก็จะคือเป็นลูกหมากกันโคลงปรับองปรับระยะนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นลักษณะนี้อันนี้เราออกแบบของเราเองเลยนะฮะเพื่อความแข็งแรงทนทานนะครับเพราะว่าตัวนี้ ออกมาได้ตึบจริงๆฮะหาโรงงานทำที่มีมาตรฐานนะครับเพราะเราไม่ประหยัดในเรื่องของวัสดุตัวนี้บอกเลยว่าเจ๋งตอนนี้เจ๋งจริงๆครับเพราะว่าใช้ยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเคลมเลยนะฮะไม่มีการแตกไม่มีการหลุดไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้นก็เป็นแบรนด์ของเราเองก็มั่นใจได้นะครับ FJY Racing นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะอุปกรณ์ที่เห็นอยู่เนี่ยว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับเผื่อลูกค้านะครับ จะคำนวณงบประมาณว่า ทั้งหมดเนี่ยมันแพงไหมเนาะมันหลายตังค์ไหมเนาะเก็บเงินเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับอ่ะมาดูที่ตัวล้อกันก่อนนะครับตัวล้อเวกวิวเนี่ยราคาขายอยู่ที่ 42,000 บาทนะครับ ส่วนตัวยางกับล้อเนี่ยถ้าซื้อเป็นชุดเรามีชุดโปรโมชั่นให้ติดต่อเราได้เลยนะครับ ส่วนตัวโช้คนะครับ ครบชุดนะครับส่วนของโช้คสปริงนะครับอยู่ที่ 47,700 บาทนะครับส่วนปีกนกด้านหน้า 11,000 นะครับส่วนลูกหมากกันโคลงของเราก็คู่หนึ่ง หน้าหลังนะครับ4ตัวครับ 7,000 บาทนะครับก็เพื่อนๆก็ลองบวกกันดูนะครับว่าทั้งหมดเท่าไหร่ เห็นไหมฮะ แล้วล้อเดิม ติดรถมา turn ได้ที่นี่ turn ให้ได้ครับรับรองว่าราคาเร้าใจทุกอย่างทุก step ทุกสไตล์ที่ฟ้าเจริญยางยนต์เห็นไหมครับว่ารุ่นนี้นิยมใส่อะไรกันบ้างเป็นแนวทางกันนะครับเดี๋ยวดูคันนี้กับล้อเวอร์ชั่นใหม่ตัวนี้พอลงรถมาแล้วจะหล่อขนาดไหนถูกใจใครบ้าง อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกับคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เหมือนเดิมฟ้าเจริญยางยนต์รับรองจบแจ่มแน่นอนกับ Isuzu Mu X 2025 ใครๆเขาก็มากันฟ้าเจริญยางยนต์สักครู่เดียวครับ ส่งงานครับผมกับ Isuzu Mu X 2025 ตัวนี้ทรง RS นะฮะนี่หล่อๆบอกแล้วว่าพิมพ์นิยม สเต็ปแบบนี้วัยรุ่น Mu X เขาเลือกใช้กันนะครับล้อแบรนด์เวกวิวมีมากมายหลายลายจริงๆนะฮะฟ้าเจริญยางยนต์มีครบทุกลายนะครับ VF04 VF08 VF032 VFX01 โอ้โหนี่ตัวใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งลาย VF อะไรนะ VF 013.2 โอ้โหเกือบลืมลายเห็นไหมมาใหม่ยังจำไม่ได้เข้าจินตนาการไงเลยจำไม่ค่อยได้แต่ว่าอยู่ในใจเสมอนะกับเวกวิวเพราะว่า เข้าจริงๆครับกับนี่ฮะ Mu X ทรงแบบนี้หล่อๆนะฮะโหลดหน้า 1.5 หลัง 2 นิ้วช่วงล่างยอดนิยมมีหนึ่งอย่างก็คือ Profender ครับครบเต็มสเต็ปนะครับใครใช้นะครับ Mu X นะครับใครกำลังมองหาแนวทางตกแต่ง Mu X กันนะครับก็เป็นแนวทางกันได้นะครับกับสินค้าคุณภาพสินค้ายอดนิยมแล้วคุณจะรู้ว่าเขาเล่นอะไรกันแต่งออกมาแล้วดูดีแต่งออกมาแล้วดูหล่อเขาใส่อะไรกันนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับมีหลายแบบหลายลายหลายสไตล์ให้เลือกทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรนะครับเราชอบแบบไหนจัดแบบนั้นไม่มีสิ่งไหนถูกและไม่มีสิ่งไหนผิดนะครับเป็นสไตล์ของคุณแต่ว่าในสไตล์นั้นๆมันต้อง ดูดีด้วยละกันนะครับ จัดทรง ทุกรุ่นทุกแบบ ถูกใจใช่เลยกับที่ฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสไตล์แบบนี้มาหาเราได้นะครับ ฟ้าเจริญยางยนต์อยู่แยกสวนสมเด็จนะครับปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ริมถนนติวานนท์เท่านั้นมีสาขาเดียวนะฮะไม่มีสาขาใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ใครมาไม่ถูกก็กด Google Map นะครับ พิมพ์ฟ้าเจริญยางยนต์ภาษาไทยนะครับ ตรงรุ่นมาถูกแน่นอน หรือว่าใครสนใจจะสอบถามรายละเอียดสินค้าข้อมูลราคาต่างๆนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ 0817341752 หรือว่า inbox มาในเพจ Facebook ฟ้าเจริญยางยนต์ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ก่อนจากไปนะครับ คน FC Mu X FC Isuzu นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ ฟ้าเจริญยางยนต์เพราะว่าช่วงนี้รถกระแส PPV รุ่น Mu X 2025 นี่มารัวๆมากนะฮะ เรามีทำกันทุกวันนะฮะ บอกเลยว่าแม่นมากเรื่องสเปคนะครับ รายละเอียดของการตกแต่งรายละเอียดของ ข้อไหนคือจุดดีจุดด้อยคนไหนควรจะแก้ไขตัวไหนจะปรับปรุง มาหาเราได้รับรองเราแน่นมากในเรื่องของ Mu X นะฮะ ถ้าอยาก Mu X มาหาฟ้าเจริญยางยนต์นะฮะ ถ้าอยากหล่อมาหาเราได้ฟ้าเจริญยางยนต์วันนี้ลาไปก่อนกับสเต็ปยอดนิยมในวัยรุ่น Mu X ท้าย RS นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ